บ เบี่ยงรุ่งเรืองช่องอะไรฮะ
สาวบ้านนา
อ๋อฝากด้วยฮะทุกช่อง
สวัสดีครับผมช่องคนกับช้างนะครับผม
อ๋อฝากด้วยครับ
ผมไม่ฝากครับเลขครับตัวเลขมีให้แล้วนะครับ
อ๋อสาธุสาธุครับ ฝากด้วยทุกท่านนะครับ มาพี่น้องกันครับ
ครับฝากในเรื่องครับช่องไอสตาร์ชาแนลครับ
ครับผมสาธุครับผมโอเคครับ
ไปแล้วไปแล้วอยู่ไปแล้ว
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ไลฟ์สดแบบยาวๆเลยนะครับ นะครับ แบบนานๆเลยนะครับ วันนี้นะ ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมนะโอ้แดดร้อนมากเลยนะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ วันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มาเหนื่อยไหมครับวันนี้
ตลอด
ร้อนได้เลขตัวไหน
ยังไม่ได้
เอามายังไงไม่ได้เลข
ยังไม่ได้ดูอะไรเลย มีแต่มาดูเฉย
มาดูเฉยๆก็ดีไงเลขนี่โอ้
ๆได้แล้วเหรอ
เอาแบ่งปันกันนะ จำได้ยังแล้วอ่านอ่านให้ฟังหน่อย อ่านให้ฟังหน่อย
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหก
โอ้ไม่ใช่เจ็ดหกแปดโอ้ย
ข้างบน เจ็ดหกแปดโอ้ยหนออ่านเคลื่อนหมดเลย โอเคครับขอบคุณมากมากเลยนะครับ
ดูข่าวตลอด
จ้าโอ้ช่องขุมทรัพย์พญานาค
อ่า
ครับคุณผู้ชมครับขอบ
แล้วก็เนี้ย
จ้าสาธุ
อย่างก็วัดหลวงปู่สวง
จ้า โอ้หลวงปู่สวง
ยังไม่เคยไปอยากไปอยู่
อยากไปไปได้ครับ
แล้วจะไปถูกไหมเนี่ย
ขอเบิ่งน้ำนะจ้า
นะ อ๋อคือเบิ้งนำ
จ้าเบิ่งมาได้หัวกะมาค่ะ
อ๋อ อันนี้เลขใน เขาเรียกเลขใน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 แบงค์ของท่านนะหนึ่ง
อ๋อแบงค์ขาวนั่นนะ
ครับแบงค์ขาว
แล้วแล้วแล้วตัวนี้ล่ะ
อันนี้ เลขข้างล่างนี่เลขเขาเลขรำนะครับ เลขรำ เลขรำนะฮะรำถวายเมื่อเช้านี้นะฮะ ครับนะครับ
ใส่มือไว้ก่อน
เตรียมจดไว้ครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่บอกแล้วคุณผู้ชมตัวเลขนะครับที่ได้มานะอ่าดูชัดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเลขเมื่อวานนี้นะครับนะเลขเมื่อวานนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ตัวไหนก็
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ดหกแปด
ถ่าย อ่าเจ็ดหกแปดเขียนใส่มือเลยนะครับ เลขเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมมีการเขามาเข้าส่งนะครับเรียกเข้าส่งเมื่อเข้าทรงแล้วก็เป็นเรียกเป็นการ เข้าทรงแล้ว คือไม่ให้ถ่ายภาพนะครับไม่ให้ถ่ายภาพไม่ให้ถ่ายรูปและให้บอกเลขหลังที่มีการ
ยายขอกระดาษยาย ยายขอกระดาษ
เข้าทรงแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เลขตัวนี้นะฮะ เขาเขียนไว้ในดินนะครับแต่เราก็ไม่รู้นะเขียนไว้ในดินนะครับ
ขอกระดาษ กระดาษ
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ได้แปดหกเก้านะแปดหกเก้านะ อันนี้ตามสัญญาที่เขาขอไว้ว่า
แม่แม่
จะต้องมีการเข้าทรงถึงจะ ต้องมีการเข้าทรงก่อนถึงจะ บอกนะครับแล้วก็บอกทำตามสัญญาไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับ นะฮะนี่ก็คือขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับแอดมาตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยครับเมื่อคืนนี้ก็นอนร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปต่อนะครับอาจจะได้พักวันหนึ่ง อาที่จะตามให้ก็นางฟ้าหลักกิโลแล้วก็ไห ไหโบราณศรีขอรภูมิแล้วก็ ต่อด้วย อ่าปูสามแปดแปดนะครับคุณผู้ชมรับชมได้เลยนะครับรับชมได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้บรรยากาศก็น่าจะเริ่มเลขก็น่าจะได้แล้วเนาะหลายท่านตัวเลขก็ไม่น่าจะเป็นเปลี่ยนอย่างอื่นนะ อ่าย้ำอีกนิดหนึ่งครับเลขตัวนี้ให้นะคือเลขเข้าทรงเมื่อวานนี้แต่ว่าไม่ได้ออก YouTube ไม่ได้ออก เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายเนาะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ตัวเลขมาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคือเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเป็นแนวทางในการในการที่จะให้นะครับ ครับสาธุ ครับผมเดี๋ยวแอดให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะก่อนที่จะจบละยุติการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าจะจบแล้วแต่ว่ายังมี ดูดูหน่อยฮะ